อัปเดตสินค้าเข้าวันที่ สิบหกทับแปดทับหกแปด ครับ รอบนี้จะเป็นสินค้าจากค่ายอาชิโน่ ตัวแรกจะเป็นคัน tostone คันตีเหยื่อปลอมนะครับ คัน tostone หนึ่งคันจะมีสองปลายนะครับ ปลายจะมีสอง weight อ่า จะมี weight M นะครับ เป็น แปดขีดหนึ่งเจ็ด แล้ว weight weight เอ็ม เอช จะเป็น สิบขีดยี่สิบ แอล บี หนึ่งคันจะได้ไปสองปลายอย่างนี้ ท่อนโคนจะเป็นลาย X Cross มีเข้ามาสองระยะนะครับ เจ็ด ฟุตและ แปด ฟุต มีสีทองและสีแดง มีทั้ง bait และ spin ตัวที่สองนะครับ จะเป็นคันไฟเบอร์ คัน local คัน local นะครับ ตัวนี้จะเป็น weight คัน แปดขีดหนึ่งเจ็ด แอล บี weight คันจะเป็น แปดขีดหนึ่งเจ็ด แอล บี นะครับ มีเข้ามาทั้งหมด อ่า ห้าระยะ หก ฟุต เจ็ด ฟุต แปด ฟุต เก้า ฟุต และ สิบ ฟุต ด้ามจะเป็นด้ามก๊อกนะครับ ด้ามก๊อกไม่ได้เคลือบนะ มีสีเดียว ตัวถัดมาจะเป็นคันไฟเบอร์เหมือนกันนะครับ เป็นคัน อ่า ฟิตเวย์ คันฟิตเวย์ตัวนี้ weight คันก็จะเป็น แปดขีดหนึ่งเจ็ด แอล บี เหมือนกัน แต่ต่างจาก local ตรงที่ว่าด้ามจะเป็นด้ามยางทรงพุดเดิ้ลนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมดสามสี จะมีสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียว ตัวสีแดงกับสีเหลืองเนี่ยจะต่างกันตรงแค่สีของโลโก้และสีของดิ้น ส่วนตัวสีเขียวเนี่ย ตัวท่อนโคนจะแปลกไปนะครับ จะเป็นสีเขียวทั้งทั้งโคนอย่างนี้เลย ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็นตัวเบ็ดตกกุ้งนะครับ ของไพโอเนีย อ่า ของอาชิโน่ ตัวนี้จะมีตั้งแต่เบอร์ สอง โอ นะ สอง โอ หนึ่ง โอ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ นะครับ มีเข้ามาทั้งหมด หก เบอร์ สนใจสินค้านะครับ ก็สามารถพูดคุยทักทายกันได้ แต่ถ้าเป็นลูกค้าในแพลตฟอร์มก็จิ้มที่ตะกร้าได้เลย สินค้ามีพร้อมจัดส่งครับ